สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยนะคะว่าจะเป็นช่องใจบุญช่องบุญพารวยนะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้ค่ะก็ได้มาตามอ่าคุณพ่อฝันแม่นนะคะ คุณตาท่านหนึ่งนะคะคือคุณตาขานฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมจำได้บอที่งวดแอดมาตามที่บนบอกว่าซื้อไปเลยเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดค่ะงวดนั่นแตกแตกสามตัวตัวแต่ว่าบางคนมากลับเป็นเพิ่นก็ถือสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่งวดเมื่อกี้เนาะค่ะได้ได้มาหาพ่อเที่ยนึงแล้วพ่อกันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะแต่ว่าแอดมินก็เลยบอกว่าพ่อเดี๋ยวอีกจักมือสองมือเดี๋ยวแอดมาตามเนาะค่ะพ่อบอกว่าอย่าลืมเจ็ดหนึ่งนะงวดนี้วิ่งไปที่หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่งกันท่านผู้ชมแต่ว่าบอกก็เหมือนแก้ตัวนะคะงวดนี้แอดก็มาตามให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะเอากระบอกต้องว่าหลายใหญ่ห้างค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของคุณพ่อขานฝันแม่นแล้วนะคะพุ่นละค่ะตอนนี้ YouTube ก็นั่งซึบๆอยู่พุ่นค่ะเต็มอยู่ค่ะท่านผู้ชมเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางมาพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมคุณตาครับ
เออเออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เอามือนี้ครับ มาติดตามต่อแนวทางตัวเลขของคุณตาขาน หลังจากที่เลขเข้ามาสองงวดติด
แม่นบ่แม่นสามพุ่นบ่
บอแมนครับไอ้ที่ว่าสองงวดติดนี่คือลงไปสองงวดกับเข้าสองงวดติด
ค่ะแมนค่ะ
เป็นสองงวด เอ้ยบอแมนสองงวดนี่เฮาลงลงงวดศูนย์เจ็ด
ค่ะ
บอแมนเฮาดอก
เจบุญ
ใจบุญลง คนมีโชคบ่ได้ลง <laughs>
ไม่จบข้าไปกรุงเทพ
งวดศูนย์เจ็ดเข้าตรงๆกันบ่ครับงวดนั้น
เข้า
ค่ะ
ตรงตัวงวดนี้
เข้าตรงเลยศูนย์เจ็ด
ตรง ตรงแต่ว่ามันมันจะเป็นกลับเด้
เข้าตรงงแต่ว่ามันสิเป็นกลับ
มันสิเป็นกลับ
<laughs>
เป็นเกตศูนย์เก้าจังซี่นะเอ
มันถึงโต๊ดเงินนั่น
อ๋อ เอ้าอ๋อสามตัว
อแยก
ค่ะสามตัวแตก
เออมันเจ็ดศูนย์เก้าจังซี่
สามตัวให้เจ็ดศูนย์เก้า
เที่ยวนี้ เที่ยวนี้มันคือคือที่มาคือกันแต่จังนี้
แล้วแล้ว
ไม่ไม่งวดวันที่สองนี่บอกครับ
งวดนี้ละงวดที่มานี่
แล้วแล้วมือสุดท้ายก็เลยมาฟันศูนย์เจ็ดเนาะงวดนั้นเนาะเนาะปูเนาะ
อืม มามาฟัง
แม่นบอดี้คุณตา แต่ว่าศูนย์เจ็ดเสร็จปุ๊บต่อมาเจ็ดหนึ่งงวดที่ผ่านมานี่เจ็ดหนึ่ง
มา เออเออเกณฑ์หนึ่งให้ให้ลูกเขาเออ
ให้ลูกไปซื้อบ่ครับ
บัวนี่นี่นี่
ให้อยู่แต่ว่าหนูบ่ได้สัมภาษณ์มันหนูยากแต่ว่าเราบอกสู่ฟัง
โอ
เออ
อยู่
้ เอาให้ใจบุญไปซื้อ
ค่ะ
บ้านนี้วางสิ
ครับ
อันอันเที่ยวอยู่หันน่ะอยู่เงี้ยนยายดวงหันนี่
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เอออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยววิ่งให้แน่ปูว่าท่าน
ครับ
วิ่งหนึ่งตัวเดียว
วิ่งหนึ่งตัวเดียวว่าท่าน
อื
งวดมาหนึ่งวิ่งหนึ่ง
ตรง
ม
ตัวเดียวกับเขา
เข้าเป๊ะนี่
วิ่งหนึ่งตัวเดียวกับเขา
ค่ะ
วิ่งหนึ่งตัวเดียวเลย
จับคู่ให้กับเจ็ดหนึ่งพร้อม
เออเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ปัดโท
มันไปกัน
แต่ว่าบอกกันได้ซื้อเลยว่าปูเดี๋ยวงวดเราจะอ่านมือต่อไปเขาจะมาสัมผัสมามือรุ่นตามมาเนี่ยก็ตามมาพอเห็นไหมคะวันนี้ก็เลยผ่านโอกาสให้
บ้าน
เอฟ ซี เลย
บาดนี้ผมก็เงึดแถผมไปอยู่ใสเฮี้ยนคือหันหลังส้นกันอยู่
มันเป็นผม ยังก็ติดกันอยู่บอก
เฮี้ยนคือติดกันอยู่
เอาไปพูนอันเมื่อนั้นมาพ่อไปพ่อกันแล้วพูนซุ่มลูกมันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อนั้น
ครับ
มาจอดรถนั้นมาสองคนละ
ครับ
ตามมาสองคน
เออว่าอย่าง
บ่อันเฮียนอยู่ติดกันอยู่นี่นะเป็นหยังคือบ่ได้มาติดตามแต้วทางมาลงจากเทือสันนี่
เมื่ออันนี้มันมาจั่งซี้เด้อว่า
งวดนี้เนาะครับเนาะ
มันเป็นจั่งใดมันคือสิว่าสิซื้อว่าสิซื้อรถลงมาดิมันมันมีเก้าศูนย์หกจังซี่นะเอ้ามันคือมาจั่งซี้แบบนี้ว่าซั่น
หน้าเก่าๆเลยบ่ค่ะ
มาตัวเก่าว่ะว่าสิซื้อศูนย์หกนี่เด้ศูนย์หกกับศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ละซุมนี้ปลาเลขน่ะคิดว่าเลขสิมามาศูนย์นี่นะ
อืม
ศูนย์ห้ากับศูนย์หก
ครับ
เอ้ยคิดคิดว่าต้องต้องมาแบบนี้ล่ะ
โอ
แค่พันคะนิ่งสามอยู่คันว่ามันศูนย์น่ะคะนิ่งสามนี่แหละตัวนึง
้ ครับ เอาจังซี่ครับคุณตา งวดนี้เพราะว่าคืออันนี้ก็คือคุยกันมาแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงเคยลงเทื่อหนึ่งตั้งแต่ตอนไปเฮ็ดวัดเคยลงเทื่อเดียวเท่านั้น
เออพูดลากุฏิน้อย
ครับคือตีน้อย
กุฏิน้อย
ครั้งเดียวตอนนั้นจำบ่ได้แล้วว่าให้ตัวใดนะทางกัน
บ้า
ปกติคุณตาจะเป็นคนหนึ่งที่คำนวณคือกัน
อ๋อบ้านนั้นก็มาหาดิมื้อนั้นจานเทศบ่อยู่เออจานไข่เราบ่อยู่ก็มาหา
ครับ
ก็เลยให้เขาเจ้าไปมันตัวใดวะให้ศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์อีหยังวะฟังไปจังซี่ล่ะ
หมายถึงงวดใดครับนี่
ก็อันงวดเฮาอันเว้ากันอยู่พุ่นละ
โอ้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 โอ
เอออยู่กุฏิน้อย
้เอาเอาบาดนี้บ่เมื่อกี้นี่ผมว่าสิถามคุณตาเลขคำนวณคุณตานะงวดนี้ได้เลขวิ่งตัวใดเลขคำนวณ
ย่านติดศูนย์มักศูนย์หลายกว่าอันอื่นเดี๋ยวนี้ดิ
โอ้ศูนย์
อือมักศูนย์หลาย
ให้ว่าได้ศูนย์ต่อไป
เออมักศูนย์หลายกว่า
แต่ว่าคันนิ่งสาม
คันกันยิ่งสามอยู่เออมันเป็น
เอ
อ้าวอีหยังคือเป็นดิ
อแสดงว่าศูนย์เด่นสุด
ว่ามันเรียนว่ามันเรียน
เรียนศูนย์ลองสาม
รองสาม
ศูนย์ ร่องสามไปนี่ล่ะ
วิ่งละเทศเนาะ
อืมเอานี่ล่ะตัววิ่งได้แล้ววันนี้แสดงว่า
อืม
หนึ่งฟันหนึ่งตัวเดียวเด้อ
งวดที่ผ่านมาฟันหนึ่งว่าติ
อ่า
วันหนึ่งว่าผลต้องแล้ว
ครับ
วันนี้ก็ว่ามันศูนย์
ศูนย์เด่น
เออศูนย์เด่นร่องสามเออเอาไปสี่ตัว
รองสาม อืม
ดอกคู่กันกับพระจัก
อืม
เคยมาคู่กันบ่ครับเลขที่คำนวณเลขคันนิ่งไอ้นี่จังซี่
เมื่อมันบ่มาคูดิ
มันบ่มาคู่กันบ่ครับ
ว่ามาคู
สิมาตัวหนึ่ง
มันมันสิมาตัวหนึ่งคือมันขนิ่งตัวนี้ล่ะตัวศูนย์นี่ล่ะ
ครับหมายว่าคือศูนย์นี่ล่ะเด่นมาสุดแล้ว
คันเจ้าของซื้อก็สิซื้อตัวนี้แล้วไล่ขึ้นไปหกหกศูนย์ก็
งวด
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่บ่
เออศูนย์สาม ศูนย์สี่ก็ขนิ่งก็จะว่ามันจะไปว่าตัวนี้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็เลี้ยงฟันศูนย์ห้าตัวเดียวก็แก้ฝันว่ารถแก้ล่มไปไปกับตัวนี้ละ
อืม อ๋ออ๋อผมผมเข้าไปหาเพิ่นอยู่มื้อนี้โอ้โอ้เพิ่นเว้าสู่ฟัง
เออ เออเคยขี่ไปน้ำกันวันนี้เขาไล่ยิ่ง ไล่ยิงกับรถล้มลงทางเลขเพราะบ่มีบ่มีพ่วงเด้
ครับ ครับ
เอาพ่วงออกเว้ากันเมื่อวานนี่ก็เว้า
อืม ครับ
เว้ากันซุมื้อ
ก็เลยมาเข้ากันพอดีบาดนี้
เขาพอดีว่าสิซื้อศูนย์ห้านี่ล่ะลูกก็ว่าสิซื้ออยู่ซุมนี่ศูนย์ห้าศูนย์หกแปลงสิ
อืมศูนย์หกมันก็ตัวเก่าเลยเด้ครับ
มันตัวเก่ากับยามัน
มา
เอ
หนึ่งศูนย์หกก็
<laughs>
อว่าได้สวน
ยังหนึ่งศูนย์หกคือเก่าอยู่มัน
คือสีซ้ำร้อยงวดนั่นบ่
มันสิซ้ำเลขมันสถิติมาบ่ศูนย์เก้าหกศูนย์ศูนย์อย่างมามันไล่มาหาหกงวดแม่นบ่นั่นล่ะมัน
ครับ งวดนั้นที่มันออกศูนย์หลายๆติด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 กัน
สูตรติดติดติดนี่ล่ะหาหกเที่ยวพุ่น
ครับ อืม
นั่นล่ะมันสิเฮ็ดแบบนั้นบ่แต่นี้จังบ่ได้กันยิ่งอยู่
มันสิมาคล้องเก่ามันจังสั่นบ
มันสิมาฟ้อง่เก่า
ติ
คิดว่านี่ล่ะคิดว่าศูนย์นี่ล่ะ
ครับ
สิแห้งก็ตัวนี้อยู่แห้งก็สามเออแต่ว่าย่านบ่ติดกัน
แห้งกอสาม ย่านมันคือมันมันมันจะบ่มานำกัน
ย่านมันสี่คู่ เออย่านมันสี่คู่
ครับ ถ้าศูนย์บ่มานี่สามมาโหลดประมาณนี้บ่ครับ คิดว่า
มันสิมาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจักตัวใดสิอยู่บนอยู่ล่าง
ครับ ครับ
ตัวนี้ต้องต้องมั่นใจตัวนี้ล่ะคิดว่า
มั่นใจศูนย์
มั่นใจศูนย์หลายก็
นะครับ อืม เอาจับคู่บ่นี่เอา
ยังบ่ทันซื้อเดี๋ยวนี้จักสิซื้อตัวใด
ครับ รอความฝันก่อนบ่ครับ
<laughs>
<laughs> เอาบัดนี้จับครับผมคุณตาครับ จับศูนย์ห้าศูนย์หกมันบ่ครับ เอาจักศูนย์งวดนี้เอาศูนย์หยังแน่จับคู่วังดู
เอาศูนย์นี่ละ
จับคู่ให้
เออศูนย์ห้านี่ละ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเป็นเลขสูงดิเออเลขตัวนี้มันเครื่องเนาะ
ครับศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หกเออผู้ซื้อแล้วแต่ที่กลับเอากลับบ่ได้ว่ากัน
สองสองหางเท่านี้บ่ครับ
นี่ มักแล้วจังซี่ล่ะ
โอ้ ยสองหางแตก
กันมาตามมันก็สิมาหนีทันตัวแต่มันสิเข้ากันแม่นบ่นี่
ครับศูนย์สามนี่บ่ครับ
ศูนย์สามนี่
ขามันสีมาตำแมันบ่ครับ
แต่มันจะมาตาม
เขียนไว้นำ
กันมันไปจังซี่ไปจังซี่บ่ว่าศูนย์เจ็ดคือเก่าหรอก
ครับ
ต้องมาจังซี่
อืม
คิดว่า
ให้ว่าจับเป็นตัวกันไว้บ่ครับศูนย์กับสามนี่
อันนี้มันมันเป็นเด่นตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวรองไป
ครับ
หามันเข้ากันจังซี่นะ
เพื่อเผื่อมันเข้ากันเผื่อมันมานำกัน
เพื่อนมานำกัน
ครับพอแต่ว่าโดยปกติมันก็บ่มาดอก แต่ว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปได้จังซี่แม่นบ่ครับ
เออแต่ว่ามาซุมนี้ล่ะก็สิซื้อนี่ล่ะบ่ได้ซื้ออื่นดิ
อืม กันศูนย์สาม
ค่ะวันนี้เลขเลขคำนวณสามตัวบ่ได้บ่ค่ะงวดนี้
ฮะ
เลขคำนวณ
เฮ้ยเนาะมันคือคันที่อยากกันมาแบบเก่าที่ซื้อเก้ากรรมฐานซื้อหกศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์หกจังซี่
คำนวณในตัวเก่า
เก้าหกศูนย์มันมาแบบเก่ามันมา
เก้าหกศูนย์
มันมาแบบเก่า
แบบเก่าเก้าหกศูนย์เสียเอาลองตัวนั้นดูลองมันเก้า
อ๋อเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเนาะ คำนวณในเก้าหกศูนย์ตัวเก่า
หกศูนย์
อืมมาตัวเก่าแต่อยู่กสลับ
อืม
วันนี้มันออกเก้าศูนย์หกเนาะอืม
ที่เนาะ
เก้าหกศูนย์บ่ครับ
อืมเก้าหกศูนย์ลองดู
วันนี้เก้าหกศูนย์เลย
บุ๋ย
จับคู่เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์บ่ต้องบ่ต้องศูนย์หกแต่ว่ามันมาในเครือข่ายแล้วมันก็คนซื้อมันฉลาดแล้วล่ะทุกมื้อนี้
สามตัวบู๊ยคือบ่แม่นธรรมดาเดะคนที่กล้าให้
อืม
เนาะ
เลขตัวเก่านี่บ่แม่นธรรมดาเดะ
ค่ะ
เอาเก้าหกศูนย์บ่ต้องเก้าศูนย์หกเนาะ
แต่บางหนึ่งบางหนึ่งอันพ่อก็ได้บอกว่าเก่ามันยังอยู่คือเก่าหลักร้อยมันอยู่
ครับ
เก้า
อีหลีเห็นบ่
อื
แต่มันมานี่
เก้าศูนย์เจ็ดแล้วมาออกเก้าศูนย์หกแล้วฟันทีหนึ่งหลักร้อยน่ะอยู่เลย
ม ครับ
อืมเป็นมาแบบข้องเก่าเก่าเก้าศูนย์ห้าถึงตัวเนาะ
ค่ะ
เริ่มสิปล่อยลงเรื่อย
<laughs> เขาว่าเฮาละติ
เออเลขมันก็สิโง่ปานนั้นบ่แต่นี่คือออกไปทั่วที่ทั่วแดนแต่ฉันดิ
ครับ
อืม <laughs>
<laughs> เอาบัดนี้ฝันแน่บ่ครับตอนนี้มานี่ครับ
ห่วยบ่ได้ฝันดิ
เดี๋ยวนี้งวดนี้บ่ได้บ่ได้ฝันหยังเลยงวดนี้บ่ทันฝันเลย
บ่ อืม
อ้าวบ่เป็นหยังครับบ่ฝันก็นี่ล่ะเอาแต่เลข
เลขมีแต่เลขมีแต่เลขคำนวณ
เนาะ
ที่
เอาบ่ได้
เอาแต่คำนวณ
คำนวณนี่ล่ะ
เลข
นี่แหละเนาะ
เอาแต่คำนวณเลยเนาะ
บ่ฝัน มีแต่เลขคำนวณเอาบ่มีฝัน
แข่งแข่งเลยคำนวณ
ระหว่างงวดที่ออกศูนย์เจ็ดมามาฟันประกอบกับเลขคำนวณแมันบ่พ่อ
เอาอัน อีอันนั้นฝันว่าเลยก็อีเสียงฝันว่านาคว่าซั่นบอกอิหยังก็
ลูกโอ้ลูกสาวผู้อยู่เมืองนอกกันบ่ครับ
อยู่ในนอก
ฟันว่างไงล่ะ
นาคกัดผัวว่าซั่น
พญานาคกัด
น่ากัด
พญานาคกัดผัว
พญานาคกัด
จักตายบ่ตาย
เหมือนมันแล้วสิถือเลขบ่เนาะงวด
มันหันจะถือที่ได้สองใบ
อืม
พญานาคกัดนาคกะเจ็ดกัดกะเจ็ด
กัดกับเก้าตัว
เอาบ่
เออ
กะเจ็ดติ
เจ็ดเก้าอีกบ่
หกเก้าเจ็ดเก้า
เฮ้
โอ้เก้าเจ็ด
นั่น
<laughs> เอา
เก้า
ย
อะไร
ของพ่อพอดีอันตัว
อืม
เอาเอาเอาบาทนี้นี่ครับสรุปแล้ว
อืม เอา
ลาดถือให้จักหน่อยนะครับ
อืม ยังยังบ่ทันได้เฒ่าจักเที่ยเนาะยังหนุ่มๆคือเก่าเนาะ
อ่ะ
หลง จังว่าเบิ่งถามตะจอยว่ามันหยังท้องบ่
เอานี่เนาะครับเนาะสรุป
เอา
ตัวเลขของคุณตาขานครับผม
อืม
งวดวันที่สองพฤษภาคมสองเอ้ยพฤษภาคมเนาะ
ค่ะสองพคพฤษภา
<laughs> สองพฤษภาคมหกหกวิ่งศูนย์ลองสามคือว่าศูนย์นี่มักแห้งมั่นใจ จับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์หกครับผมแล้วก็อีกศูนย์สามหนึ่งตัว ส่วนเลขสามตัวครับเก้าหกศูนย์ฟันตัวเอ่อตัวที่ออกงวดที่ผ่านมาไปเลย
ค่ะ
คักใจว่าใจซ้ำใดไปให้เลขตัวเก่าเดี๋ยว
สลับมองกันอยู่
<laughs> ครับมักมักชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ
มักแห้งดิ
ถ้าถ้ามักนั่น
เออมักแห้ง
นะครับสองงวดติดแล้วนี่ตั้งแต่เพื่ออ่าคุณตาให้แนวทางมากก็คือสองงวดกับเขาสองงวด
ค่ะ
ครับหลังจากศูนย์เจ็ดมากับต่อมาก็คือเจ็ดหนึ่งนะครับเขาบนแล้วก็มาเขาล่างลองเบิ่งงวดนี้จะเข้าบนหรือจะเข้าล่าง หรือจะเข้าทั้งบนทั้งล่าง หรือจะบ่มาเลย อันนี้กับบ่ฮู้คือกันนะ <laughs>
เดี๋ยววันที่สองสี่โมงแรงรู้เนาะค่ะ
แม่นครับ
เอามันออกวันที่สองค่ะ
ออกสองพฤษภาครับผม
ค่ะ
อ่ะโอเคครับผมเอาอย่างไรก็
แขนสิออกวัน
ขอบคุณคุณตาหลาย ๆ ครับผมที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ